เครื่องหมายยืนยันนะคะว่าจะมีเงินล้านในชาตินี้แน่นอน มีเงินล้านเนี่ยอาจจะแค่เงินล้านผ่านมือแล้วก็ผ่านไปก็ได้นะคะ คือตัว M นะคะ เก็บตัว M เนี่ยจากสถิติที่ฟังจาก YouTube นะคะ หมอดูเขา confirm มาเนี่ย คนที่มี M อยู่ที่มือเนี่ยจะมีเงินล้านนะคะ ได้จับเงินล้านนะคะ เงินล้านผ่านมือนะคะ อายุไม่เกิน สี่สิบ ของข้าเจ้าก็อยู่ประมาณ สามสิบ กว่า น่าจะ เอ่อ อายุไม่ถึง สามสิบห้า นะคะ ที่มีเงินล้านผ่านมือนะคะ ก็มี จากการทำงานก็ได้ บางคนก็ได้มาจากค้าขาย บางคนก็ได้มาจากสามีให้ ภรรยาให้ ปู่ย่าตาทวด หรือญาติพี่น้องให้นะคะ หรือบางคนอาจจะถูกลอตเตอรี่ แหล่งที่มาของเงินเนี่ย ก็ไม่รู้แหล่งที่มานะคะ แต่คุณได้จับเงินล้านแน่นอน ของข้าเจ้าเนี่ย ก็ได้มาจากการขายประกันจากหน้าที่การงาน เพราะว่าครอบครัวไม่มีอะไรเลยนะคะ แม้แต่มรดกข้าเจ้ามีแต่ศูนย์จากครอบครัวนะคะ ทุกอย่างค่ะ หาจากบนโลกนี้หมดเลย ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ตั้งแต่ประถมศึกษายันจบมหาลัยค่ะ ทุนการศึกษาสมุดดินสอทุกอย่าง หามาจากสังคมทั้งนั้นเลย ไม่ได้ใช้เงินของที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็โตขึ้นก็หาเงินหาทองด้วยตัวเอง แล้วก็ได้หยิบจับเงินล้านนะคะ แล้วก็มีเงินล้านอีกช่องทางหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เงินมาจากครอบครัวเลย เช่นข้าเจ้าเนี่ยมาจากตระกูลศูนย์นะคะ ก็หนึ่งขายประกัน สอง เมื่อคุณมีรายได้มีเครดิตจากการขายประกันเหมือนข้าเจ้าคุณก็เอาเครดิตคุณนะไปยื่นกู้ธนาคารนะคะ แล้วก็ไปหาทรัพย์อสังหาอย่างเช่นข้าเจ้าไปหาคอนโดที่อยู่แนวรถไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปล่อยให้เช่านะคะ เพราะว่ามันมีคนเช่าอยู่แล้วไม่เคยขาดนะคะ นานวันไปก็ได้ทรัพย์มา ห้าล้านบาทนะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้เงินตัวเอง ก็คือเป็นการลงทุนซื้อมาขายไป แล้วก็หมุนเงินแบบนี้ อ่า แล้วก็ซื้อ อ่า ที่แถวเชียงใหม่อย่างเงี้ย อย่างเช่นซื้อ สามสี่ แสน ขายได้ ห้าแสน หกแสน ประมาณนี้นะคะ เพราะมันมีทรัพย์ที่ราคาไม่แพง ซื้อมาขายคล่องอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรามีเงินล้านได้จากที่ไม่เคยมีนะคะ สามารถหาได้แบบวิธีนี้นะคะ แล้วก็ตัวมงคลอีกตัวหนึ่งคือรูปเรือจีนแบบนี้นะคะ ให้ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้นะคะชัดดีนะคะ เป็น เครื่องหมายเรือจีนโบราณ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ แบบนี้ แบบนี้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคนที่สามารถหาเงินหาทองได้ด้วยตัวเอง เหมือนตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่นะคะ อยู่ที่ไหนก็หาเงินได้ประมาณนี้นะคะ ของข้าเจ้าเนี่ยก็หาเงินใช้จ่ายเองตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ตั้งแต่จำความได้เนี่ย ก็หาเงินนะคะ อย่างเช่นไปโรงเรียนครูให้แข่งขันนู่นนั่นนี่ แล้วก็แจกรางวัลก็ได้เงิน หรือสมัยนั้นนะคะ คนเขาพูดภาษาจีน เอ้ย ภาษาไทยกันไม่ได้คนจีนสมัยนั้นนะคะ ก็จ้างข้าเจ้าเป็นล่ามค่ะ ก็จะมีเงินมีทองใช้จ่าย แทบตลอดเวลา แล้วตอนเด็กๆเนี่ยนะคะ อ่ะก็จะถูกทิ้งให้อยู่บ้านคนเดียวเป็นประจำ เพราะว่าผู้ใหญ่ก็จะหายเป็นเดือนสองเดือนนะคะ ข้าเจ้าก็จะเฝ้าบ้านอยู่คนเดียวนะคะ กลับมาเนี่ยโหมีเงินให้กับ คนที่ข้าเจ้าอยู่อาศัยด้วยค่ะ เป็นพันๆเลย พันๆในสมัยก่อนนี่ ก็เป็นหลักหมื่นสมัยนี้เลยนะคะ ได้เงินเยอะมากนะคะ ก็เนี่ยจะเป็นเด็กที่หาเงินหาทองได้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นภาระกับครอบครัวเลยนะคะ แล้วข้าเจ้าก็จะมีตัวนี้นะคะ เส้นพระอาทิตย์นะคะ เส้นพระอาทิตย์ของข้าเจ้าเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่จากส้นมือจนถึงปลายมือเลย ก็คือเป็นคนที่สามารถที่จะ สร้างชื่อเสียงเงินทองจากเกียรติยศชื่อเสียงของตัวเอง คือใช้ตัวเองเนี่ยหาเงินได้นั่นเองนะคะ